กรมวิชาการเกษตรจัดงานใหญ่นิทรรศการ ห้า ทศวรรษแห่งการพัฒนาวิชาการเกษตรไทย และการก้าวไปในทศวรรษที่ หก พร้อมเปิดเวทีเสวนาฝ่าวิกฤติเอลนีโญ ทิศทางการนำเข้าปุ๋ยเคมีเกษตร และปัจจัยผลิตทางการเกษตรไทย รวมถึงการส่งออกผักผลไม้ไทยแสนล้านสู่ตลาดโลกค่ะ
ไม่ว่าจะก้าวสู่ทศวรรษไหนก็แล้วแต่ความเข้าใจเนี่ยกรมวิชาการเกษตรต้องพยายามพูดภาษาที่เกษตรกรเข้าใจและในสิ่งที่สำคัญที่เราย้ำเตือนเสมอเลยว่าการพูดเนี่ยการสื่อสารเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเราก็เน้นย้ำว่าไม่ว่าเราสื่อสารไม่ว่าเราพูดอะไรต่อให้เราประสบความสำเร็จแบบไหนในด้านวิชาการแต่ถ้าเรายังสื่อสารให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยไม่ได้ยังไม่เข้าใจถือว่ากรมวิชาการและก็กระทรวงเกษตรเนี่ยยังไม่ประสบความสำเร็จตอนนี้ส่วนมากในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทางกระทรวงเกษตรทางกรมวิชาการเนี่ยมีนักวิชาการมีทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างจะพร้อมเราตามหาจากที่เราเป็นรัฐมนตรีมาสี่ปีแล้วเราก็ตามเจอเพียงแต่เรามาเติมเต็มในสิ่งที่กรมวิชาการขาดอันนี้คือสิ่งที่เรามาเติมเต็มมากกว่าการใช้แรงงานต่อไปมันต้องน้อยลงอยู่แล้วเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่สำคัญที่กรมวิชาการเกษตรต้องพยายามสอนให้ใช้ให้ถูกทางพอถูกทางแล้วเนี่ยก้าวเดินต่อไปมันก็เกิดความมั่นคงค่ะ